สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้นะก็มาทำคลิปให้น้องท่านหนึ่งนะครับผมที่ inbox มาว่า มือใหม่นะครับผมก็เป็นมือใหม่นะครับผมจะเลี้ยงนก ป่าไหนถิ่นไหนดีนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่เขาต้องเตรียมบ้าง อะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างในการเลี้ยงนะ เลี้ยงนกตัวเลขของเขานะครับผมจะต้องมีความรู้อย่างไรบ้าง ให้นก มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม ให้คึกๆก็อยากให้นกเล็กนะครับผมแต่ทุนเขาก็น้อยนะเขาก็ให้ฝากให้ผมมา แนะนำให้เขาสักป่าหนึ่งแล้วก็ เขาต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าเขายังไม่ได้เตรียมเลยสักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเขากำลังจะ สั่งนกซื้อนกแบบนั้นนะครับผมซื้อนกตัวเลขมาคือเขาชอบนานแล้วนะ เขาบอกว่าเขาเฝ้าดูมานานแล้วนะครับผมว่าเขาจะเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ได้ inbox มาในแชทนะครับว่า ต้องเตรียมอะไรบ้างสิ่งที่จะต้องเจอหลังจากการที่เราเลือกนกมาหนึ่งป่าแล้ว พี่ผมควรเลือกนกป่าไหนนะครับผม ที่มันเลี้ยงง่ายๆ ที่ว่าสามารถต่อยอดทำกำไรได้หรือว่า สิ่งที่ผมต้องเตรียมนะที่เขาบอกมานะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับผมก็ มาฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็จะ แชร์ไปให้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะครับผม เมื่อน้องมีปัญหาทักมาใน inbox หลังแชทอะไรแบบนี้นะครับผมผมก็จะมาแก้ไขปัญหาให้ในเป็นคลิปแบบนี้นะ ผมก็จะได้คลิปไปในตัวด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ คำถาม ผมก็ได้ทำคลิปเหมือนกันนะ แล้วก็มาฟังกันนะว่าผมจะแนะนำไปในนกป่าในถิ่นไหนนะครับผม อย่างแรกนะ สำหรับ น้องที่เลี้ยง ใหม่เลยเขาใหม่เลยเขามือใหม่เลยนะเขาถามว่าป่าไหนนะ ผมแนะนำให้น้องเลี้ยง ถิ่นน่านนะครับผม ให้น้องไปหานกน่านมาสักหนึ่งตัวนะครับผม ตอนนี้นกน่านเยอะมากนะครับผมพอเราได้นกน่านมาใช่ไหม สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยนะครับผมก็คือกรงนกนะครับผม กรงนกจะประกอบไปด้วย แก้วอาหารแก้วน้ำ ที่อาบน้ำนะครับผม น้องจะต้องเตรียมพวกนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือของในอุปกรณ์ในกรงนะครับบอกแบบว่าครบเซตนะครับผมและขั้นแรกเราไม่ต้องซื้อกรงแพงนะเราซื้อกรงพักลูกละ200พอเท่านั้นพอครับผม เราเลี้ยงนกตัวเลขเราไม่ต้องไป เปลืองกับ เราไม่ต้องไปเปลืองกับค่าอื่นเยอะนะค่ากรงแพงๆไม่ต้องก่อนนะครับผม เราซื้อเรามาชำไว้นะ ยิ่งถ้านกเราดุยิ่งนกเราเก่งนกเราก็มีราคานะ เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเราซื้อมาไม่เราซื้อมา300 500 700แต่ถ้านกเรามาลงมาลิกเหมือนที่เพื่อนๆบอกว่าบางคนซื้อมา ไม่กี่วันลิกแล้วนะครับผมอย่างนี้เราก็มีราคาแล้วนะนกถ้ามันไม่สดจริงมันไม่ลิกนะครับผม และทำให้ลิกยากมากนะครับผม แล้วก็นี่แนะนำกรงไว้เลยนะกรงใช้กรงพักพอนะครับผม อุปกรณ์ครบเซตใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนๆสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะ พวกกล้วย นะคือเราเลือกแบบเหลื่อมๆนะครับแบบเหลืองสักลูกนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อสุกมาทั้งลูก รับรองนกกรงเรากินไม่ได้กี่ลูก มันจะเน่าเสียซะก่อนนะครับก่อนที่นกกรงเราจะได้กินนะ ให้เราเลือกที่เหลื่อมๆนะ เหลื่อมๆเหลื่อมๆสุกสักลูกแบบนี้จะดีมากเลยนะครับผมแล้วก็อาหารนะครับผม อาหารให้พวกเน้นให้เพื่อนๆเน้นพวก ผลไม้นะครับผม ผลไม้นะผลไม้ที่มีวิตามินสูงนะ พวกวิตามินสูงก็จะได้จากผลไม้ ที่เขาอัดด้วยผลไม้นะไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยพวกอะไรแบบนี้นะเขาจะอัดเป็นอาหารเม็ดนะให้เราเลือกนะครับผม อาหารเราก็ต้องศึกษานะครับผมเพราะว่าถ้ากินอาหารบางตัวมันแป้งเยอะมันจะทำให้นกอ้วนนะครับผม แต่ว่าน้องบอกว่าน้องเลี้ยงมือใหม่ใช่ไหม จะตัวเลขให้ผมแนะนำนะ นี่ก็สรุปให้ฟังเลยนะครับผมก็ ให้น้องเอาถิ่นน่านมาสักตัวนะตัวหรือ2ตัวนะครับผมมาจำนะ และสิ่งที่ต้องมีก็คือกรงอุปกรณ์ในกรงครบนี่ผมสรุปเลยนะ แล้วก็ต้องเตรียมพวกผลไม้พวกอาหารนะอาหารก็ต้องมีครบนะ เพราะว่าเรามี อาหารนะแนะนำให้เราซื้อแบบ ครึ่งกิโลหรือกิโลแบบนั้นนะครับผม มันจะถูกนะครับผม น้องจะสามารถใช้ให้อาหารนกได้นานๆยาวๆนะครับผม ถ้าเราซื้อแบบซองมันน้อยนะครับผม เพราะว่ามันน้อยเราให้นกไม่นานก็หมดนะครับผม และที่สำคัญที่อยากจะสอนก็คือ อาหารบางทีนะ บางตัวเราให้ไปแป้งมันเยอะทำให้นกมันไม่ดุนกมันไม่สดนะครับผมให้เราสังเกตเรื่องอาหารด้วยนะครับผม แล้วก็ เมื่อเราให้อาหารชุดไหนนะ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะดูขี้มันด้วยนะครับผมว่าขี้มันสวยไหม ถ้านกขี้สวยคือหมายถึงนกที่สมบูรณ์นะครับผม นี่ก็ฝากให้มือใหม่นะครับผมให้มือใหม่ได้ฟังกันนะครับผมเพราะว่า ถ้า นกขี้เหลวนกถ่ายไม่สวยพวกนี้จะเป็นนกที่ว่าร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับผมเราก็เลยต้อง ดูแลหน่อยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆพบปัญหากันบ่อยมากนะครับผมถ้าเราให้กล้วยพวก สุกเกินเห็นไหมมันจะมีเหมือนน้ำที่กล้วยนะครับผมมันเข้าจมูกนกทีนี้เพื่อนๆก็ต้องมานั่งเขี่ยจมูกนกอีกนะครับผมเพื่อเอาเศษอาหารออกนะ มันหลายอย่างนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นนกพม่าที่ผมไม่แนะนำไปนะเพราะว่าพม่ามันเลี้ยงยากนะครับผมพม่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ลูกป้อนไม่ได้หูขาวมาเพื่อนๆเอาเกปลามา ปราบมันยากนะครับผมพม่าโอ้โห ยอมเหมือนกันนะครับผม โดยส่วนใหญ่ส่วนมากจะเลี้ยงเป็นแพร่น่าน พะเยาแบบนี้มากกว่านะครับผมถิ่นนกนะ เพราะว่า พม่าจากที่ลงนี่ยากมากนะถ้าว่าเลี้ยงจริงๆก็เหมือนที่น้อง inbox มาบอกนะพี่ต้องลองหูขาวนะหูขาวพม่าท่าขี้เหล็กนะที่ติดกับระนองของประเทศไทยนั่นเองนะครับผม น่าลองนะและคลิปนี้ก็ มาให้ความรู้นะครับผม เกี่ยวกับคนเลี้ยงนกมือใหม่ด้วยนะแล้วก็น้องที่ inbox มาผมก็ได้ทำคลิปให้แล้วนะครับผม ก็มาฟังคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เตรียมแนวทางน้องจะได้รู้ว่าการที่เราเริ่มเลี้ยงนะเราต้องมีอะไรบ้างนะมีกรงมีอาหารมีกล้วย แล้วก็มีนกก่อนน้องจะซื้อนกน้องต้องซื้อพวกกล้วยพวกต้องซื้อ กรง ครบเซตแล้วนะครับผม ไม่ใช่สั่งนกมาแล้วกรงไปซื้อเดี๋ยวนกจะช้ำนะครับผมไม่มีที่อยู่ เราต้องเตรียมกรงมาก่อนแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ แนะนำคอมเมนต์กันมาข้างใต้กันได้นะว่า เพื่อนๆแนะนำให้เลี้ยงป่าไหนที่เลี้ยงง่ายนะครับผมที่ว่า คนมือใหม่เลี้ยงได้นะ